มาดูผลงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่สามารถรวบหนึ่งในขบวนการที่สังหารภรรยาของอัยการนะคะเสียชีวิตคารถเมล์ค่ะ จากคดีที่คนร้ายก่อเหตุยิงนางสุชากลีบบัวภรรยาของนายทิติคุ้มรักอัยการจังหวัดชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเสียชีวิตบนรถเมล์สายราชบุรีสวนผึ้งนะคะ ซึ่งความคืบหน้าเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้สืบสวนและตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามสถานที่ที่อยู่ภายในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีจนทำให้ทราบว่าผู้ที่ติดตามนางสุชาก่อนเสียชีวิตคือนายชัชวาลหรือติเกิดเกียรติกุลอายุ 49 ปี บ้านอยู่เลขที่ 31/1 หมู่ 7 ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีทำการออกหมายจับแล้วก็สามารถจับได้ด้วยนะคะเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพร้อมกับได้นำตัวมาสอบสวนโดยนายชัชวาลรับสารภาพว่าผู้ที่อยู่ในกล้องวงจรปิดนั้นเป็นตนเองจริงค่ะซึ่งตนเองนั้นรับจ้างมาคอยติดตามพฤติกรรมของนางสุชาและโทรศัพท์รายงานความเคลื่อนไหวส่วนมือปืนที่ก่อเหตุยิงในครั้งนี้คือนายณรงค์ธงชัยอายุ 44 ปีอยู่บ้านเลขที่ 65/5 หมู่ 8 ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีส่วนสาเหตุนั้นไม่ทราบเนื่องจากจะมีการรับงานกันเป็นทอดๆค่ะและล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยพลตำรวจตรีพงศรจิมอ่อนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พลตำรวจตรีสุพลวิสุทธิวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พันตำรวจเอกปรัชชัยใจชาญสุกิจรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีและพันตำรวจเอกอนุภาพศรีนวลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีนำตัวนายชัชวาลหรือติเกิดเกียรติกูลมาแถลงข่าวที่ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีและจะได้มีการเร่งติดตามมือปืนที่ยิงนางสุชามาดำเนินคดีกันต่อไปค่ะ
ไป นะครับใช้ กระบวนการในการสืบสวนในขั้นตอนต่อไป ถึง จะเอาไปชี้